รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสยาวนะคะ ยาวนะคะ ผ้ายืดวูลเวฟนะคะพี่เนื้อผ้านะหนานุ่มใส่สบายผ้าไม่มีซับในที่สำคัญผ้าไม่ต้องรีดด้วยผ้าดีมากๆตัวนี้ รุ่นนี้อกหน้าผ้าห้าอกหน้าผ้านะคะพี่สี่สิบแปดนิ้วนะความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบเก้านิ้วค่ะตัวนี้เป็นชุดเดรสยาวนะพี่แนะนำนะคะอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงใส่สวยค่ะอกหน้าผ้าสี่สิบแปดความยาวชุดสี่สิบเก้านิ้วนะให้พี่พิเศษนะเอาไปแค่สองสองเก้าเท่านั้นพี่เอาไปแค่สองสองเก้านะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะเวลาพี่สั่งนะคะพี่พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญพี่อย่าลืม จำรหัสให้ได้นะคะพี่รหัสอยู่ตรงหัวตรงนี้นะถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่ตัวนี้พื้นจะเป็นสีกรมเข้มนะคะพี่และลายเป็นแบบนี้นะคะพี่ตัวนี้เรียกสีกรมนะคะให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะสีกรมนะ สีนี้นะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพื้นจะเป็นสีชมพูนะพี่จะเป็นชมพูคล้ายๆกับชมพูกะปิแบบนี้นะสีพื้นนะคะพี่ตัวนี้เรียกสีชมพูก็ได้หรือจะเรียกชมพูกะปิก็ได้นะและลายดอกไม้เป็นแบบนี้นะให้พี่แค่สองสองเก้าค่ะสีต่อไปนะคะพี่ตัวนี้ค่ะพี่ พื้นจะเป็นสีดำนะคะตัวนี้พื้นเป็นสีดำนะพี่และลายเป็นแบบนี้นะคะตัวนี้เรียกสีดำนะคะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์สีดำค่ะและสีสุดท้ายนะตัวนี้นะคะพี่พื้นจะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะพี่ตัวนี้พื้นเป็นแดงเลือดหมูนะและลายเป็นแบบนี้ค่ะพี่ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นชุดเดทยาวผ้าดีมากๆเป็นผ้ายืดวูลเวฟผ้าคือใส่คุ้มมากๆตัวนี้บอกเลยนะพี่เก็บได้เก็บเลยผ้าดีและคุ้มมากๆให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะคะถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่เรียกสีแดงเลือดหมูนะพื้นเป็นแดงเลือดหมูนะคะพี่และลายเป็นแบบนี้นะ ถ้าพี่รับสีนี้ค่ะพี่ตัวนี้เรียกสีดำนะคะพี่พื้นเป็นสีดำนะและลายเป็นแบบนี้นะคะพี่ สีนี้นะคะพี่ จะเรียกสีชมพูนะเป็นสีชมพูกะปินะตัวนี้พื้นเป็นชมพูกะปิและลายเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะนี้พื้นเป็นชมพูกะปิและลายเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะชมพูกะปิค่ะและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีกรมนะคะพื้นเป็นกลมเข้มเลยและลายเป็นแบบนี้ค่ะพี่ ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆค่ะตัวนี้ มีสีสีนะคะพี่